ครับ ก็สวัสดีเต้าคนดูที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DNT Channel วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมบันทึกลับสามก๊ก ในวันนี้นะครับผมก็จะมาจัดแรงกิ้งตัวทองกันนะครับ ก่อนที่จะไปดูกันก็วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมภายในเกมนะครับ เป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่าศึกใหญ่ฤดูฝนนะ ซึ่งไอ้ตรงกิจกรรมนี้นะมันเข้ามานานแล้วนะ แต่ว่าร้านค้าฤดูฝนมันเพิ่งเปิดได้แค่เมื่อวานเองมั้ง พอเข้ามาถึงหน้ากิจกรรมแล้วนะครับ อย่างแรกก็กดส่งหัวใจไปก่อนเลยนะ ตอนนี้นะครับ ตรงกิจกรรมความคืบหน้าเนี่ยมันก็ได้มาประมาณ 510,000 แล้วนะ เราก็สามารถรับของรางวัลขั้นสูงได้แล้วนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมมารับกันนะครับ ต่อไปก็เข้าไปดูในร้านค้าฤดูฝนกันเลยว่ามันจะมีอะไรบ้างนะ มีของให้แลกเยอะอยู่นะครับ เป็นของทองทั้งนั้นเลยเนาะ ต่อไปร้านลดราคา ตรงนี้ใช้ทองซื้อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเติมเงินเนาะ อ๋อ ถ้าเราเติมเงินเราจะได้เหรียญทองนี่มาใช่ไหม ถ้าไม่เติมก็ไม่ได้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนแม่ทัพ มีให้เลือกได้แค่3ตัวเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกล่องสัตว์เทพเนาะ ซึ่งผมมีอยู่60กล่องนะ มันขาดแค่40เนาะ ตรงนี้ก็เป็นสัตว์ตาเทพ คือเมื่อคืนนะครับก็มีน้องคนหนึ่งเม้นใน YouTube นะครับ แล้วก็บอกผมว่าให้ซื้อเจ้ากล่องนี้นะ ที่มันเป็นกล่องขั้น3เนี่ย กล่องอุปกรณ์สัตว์เทพขั้น3นะครับ ใช้ทั้งหมด200เหรียญเงินนะครับ น้องเขาบอกว่าเพิ่มพลังลบได้เยอะมากเลยนะ ตอนนี้ผมก็ได้ซื้อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองไปใส่ให้ดูนะก่อนอื่นก็เรามาเปิดกล่องอุปกรณ์สุ่มสัตว์เทพกันก่อนนะ เปิดเลย ได้มาทั้งหมด2ชิ้นนะ ได้ชิ้นที่ผมอยากได้อยู่นะ แจ๋วไปเลย ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในหน้าสันเทพแล้วนะ ก่อนอื่นก็เปลี่ยนก่อนเลย ผมจะเปลี่ยนไอ้เจ้าตัว พลังโจมตีนี้ให้ นกกลไกผมแล้วกันนะ เมื่อกี้ได้พลังลบเท่าไหร่ 16 ล้านมั้ง ถ้าดูไม่ผิดนะ โคตรเยอะเลยนะครับ ขนาดไม่ได้อัพนะเนี่ย ส่วนอีกชิ้นผมก็จะเปลี่ยนให้เจ้าตัว นกชิง หลวนเสินมู่แล้วกันนะ ตัวนี้ก็ 14 ล้านเลยนะเนี่ย ได้โคตรเยอะเลยนะครับ แค่2ชิ้นก็ได้พลังลบไปถึง 30 ล้านเลยนะ ขนาดยังไม่ได้อัพเลยนะครับเนี่ย โถได้โคตรเยอะเลยนะครับ เอาละครับ เรามาเข้าสู่ประเด็นหลักในวันนี้กันเลย การจัดอันดับแรงกิ้ง 3 ตัวทองแต่ละก๊ก ซึ่งข้อมูลที่ผมเอามาพูดก็ได้จากการสำรวจท็อปเซิร์ฟในหอคนดัง อาจจะมีคลาดเคลื่อนเพราะผมนับผิดไปบ้าง แต่ก็ไม่น่าผิดพลาดไปกว่านี้เท่าไหร่ สำหรับสายฟรีในการปั้นตัวทองพร้อมกันทั้ง 5 ตัวนั้นก็คงจะไม่ไหวนะครับ ในวันนี้ผมก็จะยกเอามาแค่ 3 ตัวก่อนแล้วกันนะ 2 ตัวที่เหลือก็ค่อย เอามาใส่ตอนที่เราปั้น 3 ตัวนี้ได้แล้วในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ งั้นเราก็ไปเริ่มกันที่ก๊กแรกกันเลยนะครับ เราไปเริ่มกันที่ก๊กวุยกันเลยนะครับ และตัวละครทองที่ได้อันดับ 3 ในก๊กวุยก็ได้แก่ ซูมาอี้นะครับ skill ของซูมาอี้ก็คือ จะสุ่มโจมตีเวทใส่ศัตรู4ราย มีโอกาสลดโกรธเป้าหมาย 2 แต้ม พร้อมลด damage ศัตรู และไฟเราได้ buff รักษา ทุกคนเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอันดับ 2 ตัวละครทองในก๊กวุยที่ได้อันดับ 2 ก็ได้แก่ กุยแกครับ skill ของกุยแกนะครับก็คือทำ damage เวทใส่ศัตรูทั้งหมดมีโอกาสลดค่าโกรธ2แต้ม ทำให้อัตรา critical และโบนัส damage ศัตรูลดลง ส่วนอันดับ1ในก๊กอุยนะครับ ก็ได้แก่เตียวอุยครับ skill ของเตียวอุยนะครับก็คือทำ damage กายภาพใส่ศัตรู1แถว มีโอกาสทำให้ศัตรูติดมึนงง การโจมตีมีอัตราแม่นยำต่างหาก และมองข้ามพลังป้องกันศัตรู ขนาดปล่อย skill หากเป้าหมาย HP มากกว่า 50% จะทำ damage พิเศษ สำหรับก๊กอุยก็จบไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นก๊กจ๊กนะ ตัวทองที่ได้อันดับ 3 ของก๊กจ๊กนะครับ ก็ได้แก่ อุยซีครับ skill ของอุยซีนะครับก็คือทำ damage ใส่ศัตรู1แถว ขณะเดียวกันฝ่ายเราทั้งหมด อัตราแม่นยำและโบนัส damage เพิ่ม และมีโอกาสสุ่มทำให้ฝ่ายเรา1คนฟื้นฟูค่ากด2แต้ม ตัวต่อไปนะครับก็เป็นอันดับ2นะครับ และตัวทองในก๊กจ๊กที่ได้อันดับ2ก็ได้แก่ เล่าปี่ครับ skill ของเล่าปี่นะครับก็คือทำ damage กายภาพใส่ศัตรูแถวหน้า มีโอกาสที่ลดกฎของศัตรู2แต้ม และทำให้พลังโจมตีลดลง ขณะเดียวกันฝ่ายเราทั้งหมดโบนัส damage เพิ่มขึ้น และตัวทองในก๊กจ๊กนะครับ ที่ได้อันดับ1ก็ได้แก่ ม้าเฉียวครับ skill ของม้าเฉียวนะครับก็คือทำ damage กายภาพใส่ศัตรู1ราย มีโอกาสทำให้ตนเพิ่มค่ากด2แต้ม การโจมตีครั้งนี้มีอัตรา critical และอัตราแม่นยำเพิ่มพิเศษ ขณะเดียวกันทำให้เป้าหมายเกิด damage พิเศษ ก๊กต่อไปนะครับก็จะเป็นก๊กง่อนะครับ และตัวละครทองที่ได้อันดับ3ในก๊กง่อนะครับ ก็จะเป็นซุนเซ็กครับ skill ของซุนเซ็กนะครับก็คือทำ damage กายภาพใส่ศัตรูและเป้าหมายข้างเคียง การโจมตีครั้งนี้มีอัตรา critical ต่างหาก และเสริมอัตรา critical ต่างหาก ขณะเดียวกันฝ่ายเราทั้งหมดป้องกันเพิ่ม เมื่อการต่อสู้รอบที่1ครั้งใหม่เริ่มขึ้น จะเข้าสู่สถานะทลายค่าย พลังโจมตีและป้องกันของตนเพิ่ม พร้อมทั้งมีโอกาสเพิ่มความกดให้ตน4แต้ม ส่วนอันดับ2นะครับ ก็ได้แก่ กำเหลงครับ skill ของกำเหลงนะครับก็คือทำ damage กายภาพใส่ศัตรู1แถว มีโอกาสทำให้ศัตรูติดมึนงง ขณะเดียวกันฝ่ายเราทั้งหมดเลี่ยง damage และอัตราแม่นยำเพิ่มขึ้น และตัวทองในก๊กง่อนะครับ ที่ได้อันดับ1ก็ได้แก่ ในก๊กง่อนะครับก็จะมี2ตัวนะครับ ก็จะมีเซียวเกี้ยวกับลกซุนนะครับ เพราะจากที่ผมสำรวจ สถิติ ranking มานะ มันอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะครับ แต่ว่าคะแนนของเซียวเกี้ยวกับลกซุนมันเท่ากันเลยนะ เรามาเริ่มที่ skill ของเซียวเกี้ยวกันก่อนนะครับ เซียวเกี้ยวนะครับก็จะทำ damage เวทใส่ศัตรูแถวหลัง มีโอกาสจะลดกดศัตรู2แต้มทำให้เรื่อง damage ของศัตรูลดลง การโจมตีครั้งนี้ก็มีอัตราแม่นยำต่างหาก ขณะเดียวกันทำ damage ใส่แม่ทัพที่มี HP มากกว่าเป้าหมายตอนนี้ต่างหาก ส่วน skill ของลกซุนนะครับ ก็จะเป็นทำ damage เวทใส่ศัตรูทั้งหมดทำให้เป้าหมายติดเผาไหม้ แต่ละรอบจะหักค่า HP 40% ของพลังโจมตีผู้ปล่อย มองข้ามป้องกัน ขณะเดียวกันเป้าหมายทั้งหมดของฝ่ายตน เลี่ยง damage และต้านคีเพิ่ม
สยบใต้ล่า เพลิงลามเผาค่าย
และก๊กสุดท้ายนะครับก็จะเป็นก๊กขุนศึกนะครับ และตัวทองที่ได้อันดับ3ของก๊กขุนศึกก็คือ กาเซียงนั่นเองครับ skill ของกาเซียงนะครับก็คือทำ damage เวทใส่ศัตรูและตำแหน่งข้างเคียงทำให้ศัตรูติดสถานะพิษ แต่ละรอบจะถูกหักค่า HP 60% ของพลังโจมตีผู้ปล่อย มองข้ามพลังป้องกัน ขณะเดียวกันเป้าหมายฝ่ายเรารับโบนัส damage เพิ่มและอัตรา critical เพิ่ม และตัวทองที่ได้อันดับ2นะครับ ก็คือ เตียวก๊กครับ skill ของเตียวก๊กนะครับก็คือทำ damage เวทใส่ศัตรูทั้งหมด มีโอกาสลดค่ากดศัตรู2แต้มทำให้พลังป้องกันศัตรูลดลง ขณะเดียวกันฝ่ายเราทั้งหมดได้รับอัตราหลบหลีกเพิ่ม และตัวทองที่ได้อันดับหนึ่งในก๊กขุนศึกนะครับก็คือ เตียวเซียนนั่นเอง skill ของเตียวเซียนนะครับก็คือสุ่มทำ damage ใส่ศัตรู3คน มีโอกาสทำให้ศัตรูติดใบ้ทำให้อัตราต้านคีของศัตรูลดลง ขณะเดียวกันทำ damage พิเศษใส่ศัตรูที่มี HP น้อยที่สุดในเป้าหมาย
พังบ้านล่มเมือง
ครับสำหรับคลิปจัดอันดับนะครับ ranking ของตัวทองแต่ละก๊กนะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ และถ้าใครมีคำถามสงสัย หรือว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ love love นะครับ